Good afternoon สวัสดีตอนบ่ายค่ะนักเรียนนะคะ เนื่องจากวันนี้เรามาพบกันในภาคบ่ายนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ใบงานไปที่แล้วนะคะว่าการทักทายนะคะ Good morning ใช้กับสวัสดีตอนเช้านะคะ Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย Good evening สวัสดีตอนเย็น และก่อนเข้านอนเราจะใช้คำว่า Good night ก็คือราตรีสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายนะคะ ที่วิดีโอชุดนี้ที่ครูกำลังคุยกับนักเรียน ดังนั้นคุณจะใช้คำว่า Good afternoon ก็คือสวัสดีตอนบ่าย ค่ะ เราก็มาเข้าสู่เนื้อหาเลยนะคะ Unit one Back to School again นะคะ ในบทนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ธงชาติประจำประเทศต่างๆนะคะ เริ่มจาก The United Kingdom นี่คือธงชาติประเทศอังกฤษ สเปน ธงชาติประเทศสเปน China ธงชาติประเทศจีน Thailand ธงชาติประเทศไทย อินเดีย ธงชาติประเทศอินเดีย และญี่ปุ่นก็คือธงชาติประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ อันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะธงชาติประจำประเทศต่างๆ ทีนี้นักเรียนมาดู นอกจากจะมีธงชาติแล้วก็จะมีบุคคลที่มาจากประเทศต่างๆ เหล่านี้ดังต่อไปนี้ตัวละครตัวที่หนึ่งนะคะ นี่ก็คือมิสเตอร์มาร์คนะคะมิสเตอร์พาโคคุณคิมนะคะพามี่เล็ก และก็ทาโร่นะคะ นี่คือตัวละครที่มาจากประเทศต่างๆดังต่อไปนี้ในหน้าถัดไปค่ะนักเรียน Picture A นักเรียนภาพแรกนะคะ มิสเตอร์มาร์คเขาพูดกับนักเรียนว่าอย่างไร Hi I'm Mark I'm from the United Kingdom นักเรียนคะคุณครูจะให้ความรู้ตรงนี้กลับคืนไปนิดนึง Hello สวัสดี หรือ Hi สวัสดี แต่ว่า Hi ใช้กับคนที่คุ้นเคยนะคะ ทีนี้ I'm I'm มาจาก I am นะคะ I'm ออกเสียงว่า I'm นะคะ ตัวย่อมาจาก I am นะคะเห็นนะคะ Hi I'm Mark I'm from the United Kingdom สวัสดีครับ ผมชื่อมาร์ค ผมมาจากประเทศอังกฤษนะคะ มาดู Picture B นักเรียน Picture B ภาพ B นะคะ ผู้ชายคนนี้เขาทักทายนักเรียนว่า Hello Hello ก็คือสวัสดีนะคะ Hello my name's Paco I'm from Spain Hello my name Paco I'm from Spain นักเรียนคะคำว่า I'm from คุณครูจะให้ความรู้นักเรียน นี่ค่ะ I'm from ก็มาจาก I am from นั่นเอง แต่เขาจะย่อว่า I'm from นะคะ from นะคะ from it mean มาจากนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ Hello, my name's Paco. I'm from Spain. สวัสดีครับ ผมชื่อ Paco ผมมาจากประเทศสเปน นี่คือ picture B ต่อไปบุคคลที่สามค่ะ Picture C นะคะนักเรียน Hello, I'm Kim. I'm from China. Hello, I'm Kim. I'm from China. สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าคิม ฉันมาจากประเทศจีน China ก็คือจีนนะคะ ต่อไป Picture D ผู้หญิงคนนี้ค่ะนักเรียน Hi, I'm Pammy. I'm from India. Hi, I'm Pammy. I'm from India. สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่า Pammy ฉันมาจากอินเดีย ต่อไป Picture E. Hello, my name Taro. I'm from Japan. Hello, my name's Taro. I'm from Japan. สวัสดีครับ ผมชื่อทาโร่ ผมมาจากประเทศญี่ปุ่น ต่อไปภาพสุดท้ายค่ะ Hello, my name's Lek. I'm from Thailand. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเล็ก ผมมาจากประเทศไทย การทดสอบความเข้าใจของนักเรียนให้นักเรียนทำแบบฝึกนะคะ นักเรียนทำแบบฝึกอยู่ในนะคะ Smile ที่เป็น practice book นะคะนักเรียน practice book ก็คือสมุดแบบฝึกนักเรียน เมื่อสักครู่นักเรียนได้เรียน study book ก็คือหนังสือเรียนนะคะ อันนี้ก็คือ practice book ก็เป็นหนังสือเรียน ทีนี้นะคะสำหรับหน้าสี่นะคะ เราได้ทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนครูได้สั่งงานนักเรียนหน้าห้านะคะที่ที่คู่กับ lesson one ที่เราได้ศึกษาไปแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูข้อที่หนึ่ง Look at the flags and write the name of each country. Look at the flag and write the name of each country. หมายถึงให้นักเรียนได้ดูนะคะ ศึกษาดู flag นะคะ flag หมายถึงธงชาตินะคะ flag ก็คือธงชาติ ให้นักเรียนดูธงชาติประเทศนะคะ country นะคะให้นักเรียนดูธงชาติแล้วก็เขียนชื่อประเทศนะคะให้ให้มันตรงกับธงชาติเหล่านั้นนะคะ country นะคะนักเรียน country หมายถึงประเทศดูข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่งนี่คือธงชาติประเทศอะไรนักเรียน ถ้านักเรียนคิดว่าเป็น the United Kingdom นักเรียนก็เอา the United Kingdom มาลงข้างล่างนี้นะคะธงชาติที่สองท่านเรียนคิดว่าเป็นสเปน นักเรียนก็นำสเปนมาลงตรงนี้ ต่อไปประเทศที่สาม China นักเรียนก็นำมาลงตรงนี้ค่ะ นี่คือการเขียนชื่อประเทศให้ตรงกับนะคะธงชาติของประเทศต่างๆ ให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่สองค่ะนักเรียน Draw and color your flag. Write the sentence. Draw and color your flag. Write the sentence. ก็คือให้นักเรียนวาด draw หมายถึงวาดนะคะ วาดภาพธงของประเทศนักเรียนแล้วก็ระบายสี แล้วก็เขียนนะคะ ประโยคให้ถูกต้อง ประโยคนี้ค่ะนักเรียน ประโยคนี้นะคะ ประโยคนี้นะคะ I'm from ก็คือฉันมาจากประเทศอะไรนะคะ I'm from นักเรียนเป็นคนอะไร ถ้านักเรียนเป็นคนอังกฤษนักเรียนบอกว่า I'm from the United Kingdom ถ้าได้เป็นคนไทยนักเรียนบอกว่าวาดธงชาติประเทศไทยแล้วก็เขียน I'm from Thailand ค่ะ มาดูข้อที่สามนะคะ Look at the pictures and complete each sentence. Look at the pictures and complete each sentence. เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะดูรูปภาพ เสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนประโยคนะคะ ข้อความให้สมบูรณ์ ยกตัวอย่างเช่น ภาพที่หนึ่งข้อที่หนึ่งค่ะนักเรียน Hi, I'm Lek. I'm from Thailand. ว่าเล็กเขามาจาก Thailand นะคะ ความรู้นี้นักเรียนจะไปคู่กันกับหนังสือเรียนนะคะ อันนี้ก็คือการทำข้อที่สาม ภาพที่สองเขามาจากประเทศอะไร นักเรียนก็นะคะนำความรู้จาก study book นะคะ มาเติมให้ถูกต้องถึงข้อหก นี่คือแบบฝึกหัดที่สามนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่สี่ค่ะนักเรียน แบบฝึกหัดที่สี่นะคะ Read and write true or false นะคะนักเรียน Read and write true or false นักเรียนถ้า true true ก็คือถูก false ก็คือผิด ถ้าข้อความที่นักเรียนได้อ่านนะคะ มันถูกให้นักเรียนใช้ตัว T ถ้าผิดให้ใช้ตัว F ก็คือ false นะคะ ในแบบฝึกที่สี่นี้นะคะนักเรียน โดยเขาจะให้เขาให้เป็นความรู้นะคะที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่นี้ให้ประโยคเหล่านี้มานะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ ประโยคที่หนึ่ง Hello, I'm Lin. I'm from China. สวัสดี ฉันชื่อหลิน ฉันมาจากประเทศจีน ประโยคที่สอง Hi, I'm Mark. I'm from the United Kingdom. สวัสดีครับ ผมชื่อมาร์ค ผมมาจากประเทศอังกฤษ ประโยคที่สาม Hi, my name's Paco. I'm from Spain. สวัสดีครับ ผมชื่อ Paco ผมมาจากประเทศสเปน ประโยคที่สี่ Hello, my name's Taro. I'm from Japan. นี่คือข้อความที่เขาให้มา และหลังจากนั้นเขาทดสอบนักเรียนในข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม และข้อ สี่ ดังต่อไปนี้ค่ะนักเรียน ข้อที่ หนึ่ง เขาบอกว่าหลังจากที่นักเรียนอ่านสี่ข้อนั้นแล้วนะคะ อันนี้เขามาถามนักเรียนว่าข้อที่หนึ่ง Lin is from Spain. Lin is from Spain เขาถามว่าลินมาจากประเทศสเปน True or false? ถ้านักเรียนคิดว่า true ก็ใส่ตัว T ลง ถ้านักเรียนคิดว่าข้อความนี้มันผิดนะคะ เนื่องจากว่านั้นไปดูข้อที่หนึ่ง Hello, I'm Lin. I'm from China. แต่อันนี้เขาบอก I'm Lin is from Spain ดังนั้นนะคะข้อความนี้แย้งกันหรือเปล่า ถ้านักเรียนคิดว่ามันผิด นักเรียนก็ใส่ F ตรงนี้หรือ false นั่นเองนะคะ ข้อ สอง ข้อ สาม และข้อ สี่ นักเรียนลองไปดูนะคะ สิ่งที่เขาให้มากับสิ่งที่เขาถามนะคะ มันเป็นอย่างไรกัน มันเป็นถูกต้องหรือไม่ ดูแบบฝึกที่ ห้า นะคะ ข้อที่ ห้า Complete the sentence about yourself. Complete the sentence about yourself ก็คือเขาให้นักเรียนนะคะนำข้อความเขียนเกี่ยวกับตัวนักเรียนให้สมบูรณ์ ดังต่อไปนี้ค่ะ Hello, my name's นักเรียนชื่อว่าอะไร สมมุติว่าคุณครูนะคะ Hello, my name's ภุมรินทร์ I'm from China ส่วนคุณครูมาจาก China แต่ถ้านักเรียนมาจากประเทศอะไร นักเรียนก็เขียนลงไป Hello, my name จุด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 ชื่อของนักเรียน Hello, my name วสิน I'm from Thailand อย่างนี้ค่ะ ก็เป็นงานเสร็จสิ้นนะคะสำหรับแบบฝึกทั้ง ห้า แบบฝึกของนักเรียน หวังว่านักเรียนคงจะไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษา แล้วก็ทำมาตามความเข้าใจของนักเรียนค่ะ พบกันใหม่นะคะ